ร้านเจ๊งก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องบอกไหมยังไง ขู่รอบสุดท้าย ก่อนฉันจะประจาน เล่นผิดคนซะแล้ว ของยังอยู่ไหมไม่สนใจอะเพราะว่าของเก่าหนูไม่ได้ซีเรียส หนูต้องการเงิน เท่าราคาของมือหนึ่งอะค่าเสียเวลาไงล่ะ ฮะ ตอนนี้อีกเรื่องคือ จะทำยังไงกับอีร้านที่เอาของฉันไปแล้วไม่คืนเนี่ย ไหนดูซิร้านมันออนล่าสุดเมื่อไหร่อ๋อไม่ขึ้นแล้วเนี่ยมันหนีหรือเปล่า ไม่ออนแล้ว แต่เขาว่าลงงานล่าสุดแบบนู่นพฤษภา แต่เขาตอบหนูล่าสุดตอนสิ้นเดือนเมษา แล้วจากนั้นก็ทักไปไม่ตอบแล้ว เขาไม่บล็อก เขาไม่ได้บล็อก หรือเราจะต้องประจาน เขาปิดร้านหนีไปแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ร้านเขาก็เป็น feel ร้านเปิดใหม่อะไรอย่างงี้ แต่หนูมีชื่อที่อยู่เขานะ เพราะว่าส่งของไม่ให้ ไปเคาะหน้าห้อง จะคืนไม่คืน ไม่คืนก็เอาเงินมา คิดดอกด้วย เป็นเจ้าหนี้ น่าสนใจนะครับ ก็เห็นแบบก่อนหน้าเขามีรีวิวงี้ แล้วคิดว่าแบบไม่กล้าโกงหรอก เพราะว่าหนูรู้ที่อยู่ หนูรู้ชื่อ หมดเลย ติดโควิดก็บอกกันก็ได้ เขาบอกว่าตอนแรกบอกไม่เกินอาทิตย์นึงเสร็จด้วยนะ <laughs> ย้ายบ้านหนีมีชื่อเหมือนกันค่ะ มีชื่อที่อยู่ จ้างแก๊ปไปเตือน แก๊ปมีรับจ้างขู่ด้วยเหรอ มีคนรู้แล้วนี่ว่าร้านไหน เพราะว่าหนูฟอลอยู่ เขารู้ว่าหนูเป็นใคร เพราะว่าหนูฟอลด้วย แอบไปล็อกหน้าห้อง ปิดตายเงี้ยเหรอ เห็นไหม หนูฟอลอะไร หนูฟอลตั้ง 2,000 ยังมีคนรู้เลยโถ ไม่อยากฝากธุระไว้กับตำรวจอะค่ะ ไม่ค่อยไว้ใจการทำงานเท่าไหร่ เรื่องไม่เดิน เขาจะสนใจหรือเปล่าก่อนอะไรแค่นี้ ลงมือเองเลยหมายถึงอะไร ลงมือซัดมันเลยอย่างเงี้ยเหรอ เอาปะ ขนาดคดียิ่งใหญ่ยังไม่ทำอะไรเลย คดีแค่นี้เขาจะทำ แต่เขาก็ไม่ลงงานเขาเลยมานานมากแล้วเหมือนกัน ก็เลยแปลกใจ ว่าแต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้ตอบแค่คนเดียว แอดมินมีคนเขาควรจะแจ้งเลย เขาคงไม่หายไปทีเดียว2คนถูกไหม ล่าสุดเขาเพิ่งออนไลน์ด้วย เมื่อเดือนนี้หรือเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนนี้อ่ะ มัดต่อมัดเลยอ่ะ ร้านเจ๊งก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องบอกไหมยังไง ขู่รอบสุดท้าย ก่อนฉันจะประจาน เล่นผิดคนซะแล้ว ของยังอยู่ไหมไม่สนใจอะเพราะว่าของเก่าหนูไม่ได้ซีเรียส หนูต้องการเงิน เท่าราคาของมือหนึ่งอะค่าเสียเวลาไงล่ะ ฮะ เพราะเขาคือคนโกงนี่ เขาคนโกงเราก็ประจานได้ เป็นการ ประกาศเตือนภัย ขำเพิ่งบล็อกแอคสลิมไปแบบไลฟ์แอคอยู่แล้วแบบตลกอ่ะ เขาอยู่คนละเซิร์ฟจริงๆนะเนี่ย Active today มันเพิ่งขึ้นทุกคน มันขึ้นแล้วว่า Active today มาดิมา มันจะตอบไหมมันจะอ่านไหม ถ้ามันขึ้น Active อีกแล้วไม่อ่านแชทก็คือดูเลยนะคะว่าตั้งใจ ก็มันก็ตั้งใจมาหลายวันแล้วแหละ แต่แบบ อยากเห็นนะ real time ว่ามันยังอยู่จริงๆ แสดงว่าไม่กลัวคำขู่เรานะเนี่ย ประสบการณ์โดนโกงครั้งแรก ร้านโทรมาเคลียร์ โอ้โห แชทมันยังไม่อ่านเลยจ้ะ อุ้ยร้านมีเพจใน Facebook นี่ ก็ลงงานล่าสุดพฤษภาเหมือนกัน ไม่อัปเดตมานานเท่ากันเลย ร้านเจ๊งแล้ว แต่บอกก่อน เอาของคืน เอ้ย เอาเงินคืนด้วย มีแจ้งความออนไลน์ปะ เราไปเม้นไหมร้านนี้โกงค่ะ แต่มันไม่มีคนเห็นอยู่แล้วแหละเพราะโพสต์เขาว่าไม่ใช่โพสต์ใหม่แล้วอะ มันโพสต์เก่า เอาไงดีทุกคน มันเอา มันต้องแหกแล้วเหรอ ฮะ จริงๆแจ้งความออนไลน์น่าจะแย่กว่าแจ้งความปกติอีก หนูว่าร้านเห็นข้อความหนูแล้วเขาก็ยังไม่ตอบอยู่ดี เพราะว่าเขาออน มาหลาย รอบแล้วแบบ เฮ้ยทำไมรู้สึกตื่นเต้นแบบรู้สึกสนุกวะประจานคนทำไมเป็นคนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าให้ไปตั้งแต่ โอ้ กุมภา ของราคาประมาณ 4-5 พันนะครับ คือถึงหนูจะยังไม่ได้จ่ายตังค่า custom แต่ว่าของหนูมันก็แพงไง เดี๋ยวจะเป็น <laughs> แบบโกงอัลบั้มวะ เออว่ะ ทำไมหนูไม่โทรอะ โทรไหมทุกคน หนูโทรกลางไลฟ์เลยวะ เอาไหม น่าสนุก มันจะใช่ มันจะปฏิเสธหรือเปล่าว่าไม่ใช่ตัวเอง ถ้าเขาบอกว่าไม่ใช่เขาเราทำไงหรอ ใช่แต่ว่าเขาก็จะรู้เบอร์ส่วนตัวหนูดิ มีโทรศัพท์บ้านไหม อยู่ข้างล่างอีก โอ้ย เฮ้ย มีเบอร์สำรองที่ได้มาจากศึก12ราศีอยู่นี่ แต่ยังไม่ได้เปิดใช้ เบอร์แม่ก็ไม่ต่างกับเบอร์หนูอยู่ดี เฮ้ย มัน active today ไว้มันแบบ คล่อง คล่องใจ หยอดตู้ โทรไม่ได้ ไม่อ่าน ไม่ใช่อ่านไม่ตอบเขาไม่อ่าน ยังไงดี ซิมใหม่1 บาท เราจริงจังมากกับการ <laughs> ต้องออกไปซื้อซิมใหม่ ตันบอกซวยกูอีกแหละ เขาคงไม่มานั่งโหลดแอปดูไลฟ์หรอก หนูว่าตอนนี้เขาอาจจะมีผู้เสียหายเยอะก็ได้นะ แบบ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่ตอบใครเลยอะไรอย่างงี้ ถ้าเขารู้ว่าประจานออกสื่อเขาฟ้อง อ้าวแล้วเราฟ้องว่าเขาโกงกลับไม่ได้เหรอ เขาโกงไงถึงจะประจาน โอ้ยทุกคนใจเย็นนะ หนูไม่ได้บอกว่าหนูจะโทร ทุกคนอย่าเพิ่งแตกตื่นไอ้ไม้ เขาโดนจับคดีอื่น <laughs> ก็คือตอนติดคุกอยู่อะตอนนี้ ขำติดคุกอยู่ ดูเว็บคนโกง หนูว่าเขาน่าจะเพิ่งโกงอะ แบบเจ๊งอะ เขาอาจจะไม่มีข้าวกินอยู่แต่เขาไม่บอกเรา เขาติดโควิดอยู่ แต่เขาออนไงเขาควรจะบอกเรา โถ search รายชื่อคนโกงเป็นรายชื่อคนติดโควิดซะ เขากินข้าวแดง เฮ้ย เอ้ยหนูไปเจอไอจีส่วนตัวเขาอะ ถ้าใช่นะ ถ้าใช่ 1 จูนยังโพสต์รูปตอนเด็กอยู่เลย ไปเม้นสักหน่อยดีไหม <laughs> เจอไอจีเฟซ 26 จูนยังโพสต์อยู่เลย ไปทวงของไง ใช้แอคหลักไปทวงของ เราไม่ได้จะแชร์ซะหน่อยนะ แค่ไปคอมเมนต์ทวงของ ก็บอกว่าไม่ได้โพสต์ไง ทุกคนต้องใจเย็นๆก่อนได้ไหม หนูไม่ได้จะประจานจะโพสต์อะไรเลยเนี่ย หนูทวงของมันจะผิดกฎหมายได้ยังไง คนเดียวกันนี่แหละลงของ ร้านตัวเองด้วย เสียใจเดี๋ยวนี้ใช้เพจคอมเมนต์ไม่ได้อีก Facebook มันก็เป็นอะไรกับฉันนักหนา ใช่สิ เรามันแค่ editor ไม่ใช่แอดมิน ปวดหัวจริง เราจะทักแฟนเขาไปดีคะ น่าสนใจ ปรากฏเขาเลิกกันแล้ว อ้าว ทักแฟนเขาไปผิดตรงไหนก็แฟนเขาแชร์ร้านเขาอยู่ด้วยกัน ก็แฟนยังช่วยขายของอยู่เลยเนี่ย เขาน่าจะช่วยกันโกง คิดเหมือนกัน ก็บอกว่าทักไปนานแล้ว ทักไป ล้านรอบแล้ว ประเด็นคือยังไม่ได้โอนค่าคัสตอมไง เพราะเขายังไม่ทำไม่เสร็จ แต่ของมันมีมูลค่าอยู่เนาะ ดูคอมเมนต์ ดูคอมเมนต์ เคยไปแจ้งแล้วก็เงียบครับ ไม่มีการตอบรับกลับมาจากร้อยเวรที่รับแจ้งความ ตำรวจไม่ตามให้หรอกค่ะ ขนาดตอนรับแจ้งความยังเกี่ยงที่จะรับเลยโยนมาให้สน.อื่น มันน่าฟ้องปะล่ะ ก็ถามจนไม่รู้จะถามยังไงแล้วค่ะ ฮะ เขาไม่อ่านนี่ แสดงแบบนี้เขาไม่ได้กลัวโดนฟ้องอยู่แล้ว แสดงเขาต้องเห็นข้อความหนูอยู่แล้ว เพราะว่าเขาออนไลน์ แต่เขาแค่ไม่กดเข้ามาอ่าน แต่เขาต้องเห็นอยู่แล้วว่าหนูพิมพ์ทีละอัน เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้กลัวโดนฟ้อง ก็บอกว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์ไง คิดว่าหนูรวยแล้วจะไม่ตามของเนี่ยเหรอ เฮ้อ ยักยอกทรัพย์งั้นเหรอ อ๋อ จะขาย จะเอาของหนูไปขาย เขาไม่ขายแล้วเขาแยกชิ้นส่วนไปแล้ว ทำไมสอนอทุกคนไกลจังเลย ไปหาที่บ้านเลยเหรอ ไลฟ์ด้วยไหมล่ะงั้น
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด